ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับต้องขออภัย เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับเมื่อคืนเมื่อวานนี้หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับแอปวิไลนะครับ ได้สรุปแนวทางตั้งแต่ชุดเลขเข่านะครับ อ่าเนื่องจากภารกิจหลายอย่างนะครับแล้วก็แม่บ้านก็บ่สบายนะครับ ก็เลยภารกิจหลายอย่างนะครับบ่ได้สรุปชุดเลขวิ่งแม่นๆให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ สิบเจ็ด นะครับมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด อ่าช่วงเช้าแอดวิไลนะครับก็ไปนะครับทำบุญที่วัดนะครับบุญข้าวสากนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าไปทำบุญข้าวสาก อ่าหลังหลังจากไปทำบุญข้าวสากมากะ อ่าไปหว่านปุ๋ยนะครับพอดีฝนหยุดก็เลยไปหว่านปุ๋ยเขาอ่าเพราะว่ายันมันหลามันสวยนะครับ เอฟ ซี ก็เลย ไปหว่านปุ๋ยรีบ นะครับนำภารกิจหลายอันหลายอย่างนะครับก็ต้องขออภัย อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ อามาในคลิปนี้จะมาสรุปเลขนะครับเลขวิ่งเลขติดแม่นๆนะครับ อ่าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณพ่อได้ติดตามกันนะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิงใหม่ติดตามใหม่ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอาคลิปนี้นะครับจะไปเร็วจักหน่อยเพราะว่าหลายสำนักที่เขานะครับจะใช้เวลาในจักหน่อยคุณพ่อคุณแม่กับเบิ่งคลิปให้จบนะครับ อ่าหลังรัฐบาลประกาศผลเมื่อวานนี้เอาจังได้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานอีกครั้งหนึ่ง นะครับคอมเมนต์มาบอกได้เด้อโชคหมานนำสำนักใดแน่นะครับ อ่าสำหรับผู้บ่โชคบ่หมานบ่เป็นหยังครับงวดหน้าเฮาเอากันใหม่หนึ่งตุลาคมนะครับเอากันใหม่นะครับเอาเริ่มแรกนะครับเริ่มแรกเข้ามาเบิ่งกัน เอาคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่า คนชัยภูมินะครับวิ่งล่าง เม็ดเดียวนะครับนี่คือสถิติที่แอดวิได้ได้ลงไปนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดงวด มือว่านนี่นะครับคือสิบหก นะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิ่งมาที่เจ็ด อันนี้เขาลอกผลนะครับที่ติ๊กติ๊กไว้นี่นะครับ อ่าที่ติ๊กไว้นี่ นะครับ ก็ปรากฏว่าแนวทางนะครับแตกสามเจ็ด อ่าแตกสามเจ็ดนะครับ เอฟ ซี อ่าปรากฏว่าเข่านะครับ เอฟ ซี อ่าสามเจ็ดนะครับ อ่า นี่คือแนวทาง เป็นสำนักแรกที่มาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ เอาครับต่อไป นะครับต่อไปก็คือ พ่อทองนะครับพ่อทอง
สี่สามเจ็ด
อ่าบนล่างนะครับ
สี่ห้า
อ่าพ่อทองบนล่างนี่
สามสี่ห้า
นะครับ เลขวิ่งบ่เข่าแต่ว่าเข่าอยู่ในชุด นี่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อชุดจับเอง อ่าสามมานะครับ
เขาหมดก้อน
อ่าสามมา ในชุดจับเองนะครับสามมา เจ็ดมา หกมา
ผู้บาทแทนนั่นแม่
สองมา นี่คือของพ่อท่องออกประจักษ์นะครับ สุดจับเอง มาทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ หกมาสองมาสามมาเจ็ดมาแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาไปเร็วจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีหลายสำนักนะครับ แนวทางของ ปูดำนะครับเลขตารางนะครับ เลขตารางของปูดำนะครับ มาเบิงนะครับวิ่งนี่วิ่งบนล่าง หกมานะครับ เอฟ ซี แนวทางชุดบนแตกหก หก สอง หกมานะครับ แล้วก็เลขในตารางของปูดำนะครับ เอฟ ซี ล่างแตกสามเจ็ดนะครับ สามมานะครับ เจ็ดมา สองมา หกมา นี่คือเลขตารางของปูดำนะครับ เลขวิ่งก็มาหกนะครับ อ่า นี่คือเอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ ต่อไปสาวสกล แนวทางบนล่างนะครับ เลขวิ่งเจ็ดมานะครับสาวสกลมานะครับ สาวสกล นะครับ สุดจับคู่ จับคู่นี่หลุดนะครับแต่เลขวิ่งของสาวสกลมาให้เห็นนะครับเจ็ด ไปล่างนะครับแนวทางแตกสามเจ็ดล่างนะครับ ไปลงล่างนะครับเลขวิ่ง อันนี้คือสรุปเลขวิ่งนะครับกับเลขติดแม่นๆ อาปูเลืองนกทาติดล่างนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม ยังบ่ผ่านนะครับปูเลืองนกทาเจ็ดมา แต่สองนี่ไปบนนะครับ เอฟ ซี แต่ว่ามันเป็นติดล่างนะครับ อ่านี่เจ็ดมานะครับปูเลืองนกทา อ่ายังคงความแม่นอยู่ติดล่างแม่นๆ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่เอ็ดเวไลเคยบอกนะครับสำนักใดวิ่งแม่นเลขติดแม่นๆนะครับเข้าล่องประกบใส่กัน อาติดล่างนะครับ ของคุณพ่อเซียนพรม อาเจ็ดก็มานะครับเจ็ดมา หลักสิบนะครับ อ่า แต่ว่าเจ็ดไปอยู่หลักหน่วยนะครับอ่า นี่ของคุณพ่อเซียนพรมนะครับน่าเสียดายนะครับ อ่า ปรากฏว่ามาให้เห็นนะครับต่อไปเซียนดื้อด้าน นี่เป็นดับล่างตัวตรงดับอยู่ศูนย์ดับล่างทุกหลักกระดับอยู่ นะครับดับล่างตัวตรงนะครับของเซียนดื้อด้าน ปรากฏว่าล่างแตกสามเจ็ด อ่าของเซียนลือดานถือว่าดับอยู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ดับอยู่ศูนย์ดับทุกหลัก ดับล่างทุกหลักก็ถือว่าอยู่นะครับเอาติดตามกันต่อไป ต่อไปพ่อกล้วยนะครับดับล่าง พ่อกล้วยดับอยู่นะครับ อาจะมีแต่สามแปดนะครับที่ติดสามมีสามแปด มีสามศูนย์ นะครับ อ่าแค่นี้ สามหก ถือว่าพ่อกล้วยดับอยู่ล่างนะครับ อ่าพ่อกล้วยเอาอยู่นะครับ แต่บนเอาไม่อยู่บนหกสองนะครับพ่อกล้วยดับอยู่เฉพาะล่าง อาชุดบนอย่างเดียวนะครับแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ หลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบอันนี้เป็นบนอย่างเดียวนะครับอ่าหลักสิบ หน่วยสิบนะครับปรากฏว่าสลับอยู่หลักหน่วย หลักหน่วยสามไปอยู่สิบเจ็ดกับสามนี่ครับ เอฟ ซี อ่าเป็นบนอย่างเดียวหกกับสอง อ่าขออภัยครับ อันนี้เป็นบนอย่างเดียวนะครับหลักหน่วยคือสอง ขออภัยครับ อ่าไม่ใช่ล่างเป็นบนอย่างเดียวสองมา หกมานะครับหลักสิบ ปรากฏว่ามานะครับหกสองสองหกนี่ครับ อ่าเป็นบนอย่างเดียวของพ่อกล้วยนะครับ ยืนลักมากก็เห็นให้อยู่นะครับ อืม ต่อไป ติดล่างน้องเมย่า ติดล่างแม่นๆนะครับ คนว่าน้องเมย่ามานะครับ นี่คือสรุปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับสรุปเลขวิ่งเลขติดแม่นๆให้ดูกันนะครับ อ่าน้องเมย่า ก็ไม่พลาดนะครับต่อไป คนมักเลขนะครับ แนวทางวิ่งมาแปดกับสาม คนมักเลขปรากฏว่าเลขวิ่งมานะครับ สองงวดนะครับ อ่าเสียดาย นะครับคนมักเลขเลขวิ่งมาตลอดแต่ว่าสุดจับคู่พลาดไปนะครับ งวดนี้ก็มาอีกนะครับสามมาลงล่างนะครับ อ่าคนมักเลขติดตามกันต่อไปว่าสุดจับคู่จะแตกบอ ล่างอย่างเดียวของคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ อ่าเลขเด่นล่างนะครับสามมานะครับ น่าเสียดายมีแต่สามหานะครับคุณ พ่อคุณแม่นะครับเพราะว่า ไม่มีสามเจ็ดนะครับว่ามีเลขติดสามเจ็ดนะครับของคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ อ่าน่าเสียดาย ตามกันต่อไปนะครับต่อไป แนวทางของปู่โคราชนะครับงวดนี้ น่าเสียดายนะครับ อ่าเลขตารางของปู่โคราชนะครับงวดนี้ แต่ว่าเด่นสองนะ อ่าแนวทางบนล่างเด่นสองมานะครับเลขเด่นมาอยู่สอง ในตารางก็มาหกนะครับ อ่านี่ ในตารางมาหกแต่สุดจับคู่ไม่มีหกสองนะครับ อ่าไม่มีหกสอง อ่าน่าเสียดายเลขเด่นมาเลขในตารางเงินล้านปูมานะครับ อ่าเดินดีมาตลอดนะครับ สุดจับคู่ อ่าพ่อกล้วยนะครับ อันนี้เป็นล่างนะครับสามเจ็ด สามเจ็ดน่าเสียดายนะครับหลักหน่วย สลับกันนะครับเนี่ย ล่างแตก สามเจ็ดหลักหน่วยหลักสิบขยับหลักนะครับเนี่ย อ่า หลักหน่วยหลักสิบนะครับ ขยับหลัก อ่าผ่านไปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ สำหรับพ่อกล้วย ต่อไปนะครับเซียนกล้องส่องดาววิ่ง บนล่างนะครับ อ่าเซียนกล้องเด่นมานะครับก็คือห้ากับหก อ่าเลขวิ่งมาหกนะครับอ่า แต่มีแต่ห้าสองนะครับไม่มีหกสองมีหกเจ็ดน่าเสียดาย นะครับเซียนกล้องเข้าแต่เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งมา สายผู้กองบน นะครับ กับล่างนะครับวิ่งล่าง ล่างมากนะครับสายผู้กอง สามมาเต็มเต็ม อ่าแต่บนหลุดไปนะครับ อ่ามาล่างนะครับวิ่งล่างมาให้เห็นสามนะครับนี่คือสายผู้กอง อ่าล่างมาให้เห็นนะครับ ต่อไปครับ อ่าแนวทางของแอดวิไลเองนะครับมีแต่สองหก อ่าไอ้นี่ ขออภัยครับเป็นล่างนะครับไม่ใช่บนเป็นล่างนะครับ อ่าหลักหน่วยสามมานะครับตัวเน้น หลักสิบมีแต่หกนะครับน่าเสียดาย ถามว่างั้นจะเป็น สามเจ็ดเจ็ดสามแน่นอนนะครับขออภัยเพราะว่าเลขติดเฮ้าครบ ล่างเฮ้าบ่มีเจ็ดนะครับท่านนั้นจะเป็นสามเจ็ดแน่นอนนะครับอ่าถือว่ามาให้เห็นอยู่ อ่าหวดหน้าเข้ามาลุ้นกันไหมนะครับ ต่อไปคุณพ่อเซียนพรมชุดบนนะครับ อ่าเลขติดหกมา หลักสิบหกก็มานะครับ บังเอิญว่าหลักหน่วยบ่มีสองนะครับ เอฟ ซี ก็เลยมาตั้งแต่เลขติดกับหลักสิบนะครับ นี่คือของคุณพ่อเซียนพรมชุดบน ไปเร็วจังหน่อยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับคลิปสรุป นะครับเพราะว่าหลายสำนักอยู่นะครับ ต่อไปอ้อหนองจานนะครับอ้อหนองจาน วิ่งหกกับสี่แนวทางบนล่างนะครับปรากฏว่า หกมานะครับหกมา มีแต่หกสี่นะครับน่าเสียดาย สองติดอยู่กับสองเก้า สองสี่นะครับนี่คืออหนองจานอสินนี่วิ่งแปดกับศูนย์บนล่างถือว่าหลุดนะครับอสินอหนองจานมาให้เห็นแอดวิไลสรุปโค้งสุดท้ายช่วงเสาร์นะครับเนี่ย อ่าต่อไปครับไปเร็วจักหน่อย เลขติดคุณพ่อเซียนสีเทพชุดบนนะครับหกมาให้เห็นนะครับ หกมาให้เห็นนะครับนี่คือ เอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ ต่อไปนะครับเซียนเล็ก วิ่งล่างเม็ดเดียวเต็มๆนะครับ ล่างแตกสามเจ็ด เพราะว่าเป็นคลิปแรกนะครับเซียนเล็กเพิ่นส่งเฉพาะเลขวิ่งมานะครับ บนวิ่งแปดล่างวิ่งสามเม็ดเดียวเลยนะครับนี่คือของเซียนเล็กนะครับ ล่างมาเต็มๆสามเจ็ดนะครับ อ่าไปเร็วจักหน่อย น้องเมย่านะครับล่างอย่างเดียว เลขติดสองหกเจ็ดปรากฏว่าเจ็ดมานะครับ อ่าเลขวิ่งเจ็ดก็มานะครับอ่าถือว่า สุดจับคู่ผาดไปเลขวิ่งมาให้เห็นอันนี้เป็นสรุปเลขวิ่งเด้อครับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า สรุปชุดจับคู่ ที่แตกนะสรุปไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับปล่อยไปแล้วนะครับอันนี้เป็น สรุป เลขวิ่งเลขติดนะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะครับ ต่อไปคนติดอ่างนะครับสุดจับคู่ หลุดไปนะครับเลขวิ่งมาให้เห็นนะครับเจ็ดลงล่างนะครับ อ่าเจ็ดลงล่างนะครับถือว่ามาให้เห็นอยู่เลขวิ่งคนติดอ่างนะครับต่อไปปูเขมร วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดปรากฏว่าเจ็ดมานะครับ เจ็ดมาล่างนะครับสามเจ็ดนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่อย่าสับสนอันนี้สรุปเลขวิ่งนะครับ สรุปเลขวิ่งนะครับต่อไป อ่าล็อก ล่าง น่าเสียดายครับล็อกล่างนะครับน่าเสียดายมากเลย อ่าเลขวิ่งเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดมาให้เห็นอยู่นะครับ เอฟ ซี เจ็ดมาให้เห็น แต่ไม่มีสามนะครับ อ่านี่คือล็อกล่างมาแบบด่วนๆเสาร์วันหวยออก อ่าแต่เลขติดมาให้เห็นคือเจ็ดนะครับเอาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับนี่คือสรุปเลขวิ่งเลขติดแม่นๆนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาแอดวิไลบ่ได้สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับอาคลิปนี้จะใส่เวลาจังน้อยเพราะว่าเข่าหลายสำนักเลขวิ่งเลขติดนะครับ อ่าสุดจับคู่ที่แตกสรุปไปแล้วเมื่อวานนี้ เอาจากลากันไปครับรอติดตามต่องวดกันต่อไปอย่าอยู่ดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ